หมอนสกปรกกว่าชักโครกจริงไหม เพื่อนๆเคยสังเกตหมอนที่เราหนุนกันอยู่หรือเปล่า มีอะไรอยู่ในนั้น แต่ความสกปรกบนโถชักโครกที่สะสมเชื้อแบคทีเรียอยู่ดูแล้วสกปรกแต่มันถูกฝัดถูกล้างออกไปด้วยน้ำตลอด แต่บนหมอนไม่มีการฝัดกันล้างออกไป แล้วมันสะสมสิ่งต่อไปนี้ครับ ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆ นี้ไว้เลยนะครับ คุณจำไว้เลย อย่างที่หนึ่งภูมิแพ้และหืด ฝุ่นละอองไรฝุ่น และสารก่อภูมิแพ้ต่างๆ ที่สะสมอยู่ในหมอนสามารถกระตุ้น อาการภูมิแพ้และหืดได้ 2. สิวและปัญหาผิวหนัง แบคทีเรียน้ำมันจากผิวหนัง และเหงื่อที่สะสมอยู่ในหมอน สามารถทำให้เกิดสิวและปัญหาผิวหนังอื่นๆได้ 3. การติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ เชื้อราและเชื้อแบคทีเรียที่สะสมอยู่ในหมอน สามารถทำให้ผิวหนังเกิดการอักเสบได้นะครับ สรุปหมอนน่าจะสกปรกกว่าชักโครกจริง ๆ นะครับ ถ้าคุณไม่ดูแลและทำความสะอาดหมอน เปลี่ยนปลอกหมอนอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยอาทิตย์ละ 1 ครั้งนะครับ เพื่อนๆ เปลี่ยนปลอกหมอนเดือนละกี่ครั้ง อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ